ทานข้าวยังไง ทานกับอะไรไปครับ ห้องใครอ่ะ
ของไอ้จิ๊บมันสั่งมาพี่พวกชั้นวางรองเท้าอะไรเงี้ย
มามามา มาปะ เอาลองรถไปรถไปร้านกาแฟ บ้านกลาง ไม่ต้องใส่หรอกตรงนี้ไปร้านกาแฟมาค่อยๆนะค่อยๆนะ ค่อยๆค่อยๆโอ้ยเก่งเก่ง แม่ลูกจูงมือกัน แม่ลูกอดีตชาตินะไม่ใช่ชาตินี้นะ ใช่ไหมป้า
แต่รู้ความจริง
เออเหมือนเหมือนกันรู้ความจริงเหมือนกัน โอ้ยโอ้มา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  ไปนั่งถ่ายตรงนี้
สวัสดีค่ะป้า
ครับป้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ป้าสวย
เอาป้า
สวยกว่าใน
มาทำอะไร
ในในนี่นะ
ป้ามาทำอะไรเนี่ย
ข้างในแล้วพี่
อะไรเนี่ยป๊อปอะไร คุยใคร
ถ่ายในนี้เหรอ
ฮะใครอ่ะ นั่งนั่งนั่งถ่ายรูปป่ะอะไรเนี่ย
ระวังเพลงเข้านะพี่
ไม่เข้าใจสองชั่วโมงกว่า คนไทยป่ะ
มันอยากถ่ายรูปป้า
ไหนหน้าตาเป็น
อยากมาเจอตัวจริง
ไม่ไม่เห็น
ป้าสวยกว่า ป้าสวยกว่าในในที่เห็นที่เห็นในคลิปในทีวี
นี่
ทานข้าวยังคะ
คนที่ไหน
ป้าสบาย
สุราษฎร์คนที่อยู่กรุงเทพมึงอยู่รู้ว่าอยู่ไหน อ่ะมึงมึงคุยอะไรกัน
ไปไหนป้าแต่งตัวสวยเลยเนี่ย
ทำงานอะไรอยู่
วันนี้จะไปไหนครับ
รับซื้อน้ำยา
ผมต้องถามได้ไหม
อายุเท่าไหร่ มึงรู้จักกันทางไหน
อ๋อ
เออนี่ไอ้นี่ไอ้คุยกันป่ะไม่ได้คุย
เห็นป้าสวยดีไง
อ่ะ
ช่วงนี้ทำงานแต่คนทำงานเขาไม่ให้วางก็ไม่วาง
อู้ ป้าเออพอดี เอฟ ซี เขา ผ่านมาทางนี้ น้ำมันก็หมด พอน้ำมันหมดปั๊บเขาไม่มีตังค์เติมน้ำมัน เขาเป็น เอฟ ซี ป้าไม่ เอฟ ซี หมอปลา
นี่มายืมเงินป้า
เอา จะเอาเท่าไหร่บอกเขาไปเลย เอา
ขอ ขอขอสักห้าร้อยได้ไหม
โอ้ยตายแล้วเราก็ใจเลยเนี่ย
เขา
ใส่ทองเป็นตัวเลย
ก็มีทองเยอะแยะป้าควายทองไปสักเส้นก่อนไป ป้าก็ผมไม่มีไง
ไม่มีก็ไม่ต้องอยู่บ้าน
เขาเป็น เอฟ ซี ป้าเป็น เอฟ ซี หมอปลา เอ้ยเอาไง อย่าทำแบบนั้นสิป้า เอฟ ซี เขามาหาพอดีน้ำมันเขาหมดกลางทาง เขาขอสักห้าร้อยเอาไง
ผมไม่มีหรอก
บอกเขาไปดิ
ไม่มีนะ
แต่แล้วกลับงานเขาไม่มีตังค์อ่ะ
อย่าพูดอย่างนี้นะพระสงฆ์บอกคนไม่ใช่นิติ ที่จริงผมรู้เลยมาดีกันนะ
ป้าแล้วจะช่วยเขายังไงร้อนกันไปให้กับจักร้อนกันไป
มึงก็ให้สิ
ผมไม่มี
ปวดหัวมากเลยเนี่ย
พอยิ้มตามปวดหัวทันที ป้า ป้า ชักตั้งร้อยไปกัดฟันชักตั้งร้อยหนึ่ง
พูดอย่างนี้ความจริง
ให้กับสักร้อยที
คนละร้อยนะสามร้อย
เออ
เลย
เดี๋ยวขี้
มันกินได้ไหมล่ะปากอี
เขาขอตังค์ไปให้ขี้ได้ไง สงสารน้องมันอุตส่าห์มาหา
คุณไม่ต้องพูดเลยไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านนี้เลย
ชี้หน้าทำไมอ่ะ
เป็นความจริงไง
อย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้าไม่ชอบให้ชี้หน้า เอาไงให้น้องไปคนละร้อย จะให้ยัง
ไม่ให้หรอกนะมีนิดเดียว
ไหนเป๋าตังค์อยู่ไหน
ไม่ต้องมาขอดูนะ
ก็คนละร้อยป้าน้องเขาอุตส่าห์มาเยี่ยมเนี่ย
บัญชาการอย่างนี้นะ
ไม่ได้บัญชาการสงสารเด็กมัน
กูไม่มีจะใช้
เอาทองไปสักเส้นกันไปให้น้องมาจำนำกันไป
ไอ้นี่ปากไม่ดีไม่ใช่คนที่นี่เลยค่ะ
ใช่เดี๋ยวป้าเมื่อกี้จูงมือป้ามาอยู่เลย
เออมาด้วยกันอยู่เลยป้า
อะไรจูงมือมามาถึงมาด่า
ไม่ใช่ชีวิตจริงไงเป็นความ
ชีวิตจริงก็ให้ทองไปสักเส้นก่อน
เย้ชีวิตจริงคนจะมาแอบยิง
แอบยิงกันก็ให้ทองเขาไป
โอ้ไม่ที่เอแล้วเลยไอ้สัตว์
ที่ที่ไหนป้า จะขนเป่าตังค์ ป้าให้ตังค์น้องไหม
มึงอย่ามาฆ่ากูอย่างนี้นะเดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้น
เอ๊ะทำไมป้าเป็นคนดื้อแบบนี้ เอาทองมาก่อนงั้นละ แหวนก็ได้ให้น้องก็ต้องบง เจ๊จะเอาอะไรบอกก็ดิ
เอาอันนี้ เดี๋ยวขี้นู่น พระสงฆ์สั่งมันใจเย็นๆนะมันตายเป็นเพื่อนพี่โนดเยอะเลยตำรวจเขาพูดกันเนี่ย ผมจะดูแลรัตนา ถือปืนสาย
ไม่เห็นมาเลยพระอยู่ไหนมาดูแลป้า
ไม่ต้องพูด
ผมดูแลอยู่คนเดียวเนี่ย เมื่อคืนอ้วกจะตายให้ได้
เออ
ป้า
เดี๋ยวชีวิตจริงเกิดขึ้นเลย
รัตนา ให้ตังค์น้องไปสักร้อยไปเขาจะได้กลับ
กูไม่ให้หรอก
หิวข้าว
กูไม่มีเงินเลย
ห้าสิบบาท
อ้อนเลยอ้อนเลยขอให้อ้อนบอลเลย
พูดกันอย่างนี้นะก็พระจะโดนใจคนมาแอบยิงอ่ะ
เมื่อไหร่ป้าจะไปเลิกเป็นคนขี้เหนียวสักทีป้าผมอยากรู้
เมื่อไหร่มึงจะเลิกเป็นคนบ้านกูสักทีเลยควาย
ก็ป้าก็เลิกเป็นเมียผมดิ
ไอ้สัตว์กูไม่ได้เป็นเมียมึงเลย
เอ้า
นี่ชีวิตความฝันของคน
ก็นี่บ้านผมป้าอยู่ทำไมฐานะอะไรเมีย
ที่บ้านกูชีวิตจริงพ่อแม่กู ตอนนี้มันไม่ใช่เป็นความฝัน
อ่ะพี่ขอก็เลยขอให้นะ
ป้าก็จะดี
ป้าใจดี
ใจดีมากเลย
นั่นที่โลกความสนุกแบบนี้
แล้วป้าป้าใจดีผมขอสักห้าสิบบาทได้ไหม
เอลที่ตีน ต้องมานั่งขอเงินใครกันนะ
พันแปด
เดี๋ยวมีพระโดนใจคนมาแอบยิงเนี่ย
ป้า เอาไงจะให้ตังค์ของไม้เขาจะได้กลับ
กูไม่ให้หรอกกูมีนิดเดียว
ไหนเป๋าตังค์ล่ะ
ไม่ต้องมาดูกูหรอกมึงไม่ใช่คนบ้านนี้เลยควาย
ก็ถ้ามีนิดเดียวก็ต้องกล้าโชว์เป๋าตังค์สิ
กูไม่โชว์มึงหรอกมึงไม่ใช่คนบ้านกู
แสดงว่ามีเยอะ
โอ้ยดูพูดกันนั่นไอ้สักกระเบือ
เอาตังค์มาดูก่อน
อย่านะเดี๋ยวคนแถวนี้เขาจะแอบยิง
เขาไม่แอบยิงหรอกก็แจกน้องไปคนละร้อยสิ
ไปกันเลยนะไม่ต้องมาพูดนะศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนดรัตนาวัฒนาใสลุง
เออ
ป้าป้าด่าคนนี้หน่อย
มาครบชุดเลย
มันเสียงรถปัดอยู่ป้าระวัง
วันนี้ไม่ป้าไม่ให้เงินผมค่าน้ำมันกลับผมไม่กลับหรอก
ไม่กลับก็ไม่กลับก็นั่งกันไปสิ
ป้า คุยกับคนคนนี้เลย ใครไม่รู้อ่ะ
มึงไม่ต้องพูดนะ
ก็คุยดิ
มึงไม่ใช่คนจริงบ้านกูเลย กูรู้ตัวหมดเลยเนี่ย
ว่าอะไร ว่าอะไร
ไอ้คนนี้เป็นหน้าหมาไม่ใช่คนบ้านเราหลังนี้เลยนะ คนบ้านใต้พูดกันเป็นแถวเลย
เขา
เขารู้จักชื่อหมด
คนพม่าเปล่าพี่หมอ คนพม่าหรือเปล่า
บอกว่าป้าเนี่ยเป็นเมียไอ้ป๊อปปี้บอกไปเลย ป้าบอกไปเลย
ไอ้ควายแต่งเรื่องว่ามันเป็นเป็นผัวควาย
ป้าบอกน้องแล้วว่าป้าเป็นเมีย
โอ้ยไอ้สัตว์ชีวิตจริงว่าพี่โนดศักนินรัตดาวาสนาดานในมโนด เดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจเยอะเลยพระสงฆ์พูด
แล้วป้าตบผมทำไมอ่ะ
มึงไม่ใช่คนบ้านหลังนี้นะคนบ้านใต้พูดน่ะ
มาเอาแหวนให้กับไปหาข้าวกับไปก่อนให้
มาถอด
มาดูก่อน
เยอะมึงมายุ่งยุ่งอะไรกับชีวิตกูนะ
ก็ให้ตังค์น้องเขาคนละร้อยเลย
โอ้ยมันจับมือแล้วเจ็บมากเลย
ป้าอย่าเสียงดัง
ป้าทำไมตอแหลมากเลย
ทำไมมันเป็นควายมากละบ้านกูอ่ะบ้านควายไอ้สัตว์
ทำงานอะไรกันอ่ะ
ขายประกันครับ
ประกันอะไร
กรุงไทยครับของกรุงไทยแอคซ่า
แล้วมาขายที่ไหน
เนี่ยผมวิ่งเลาะแถวๆนี้
แล้วขายได้มั้งยัง
ยังเลยครับ
ป้าซื้อประกันเลยเชื่อผมซื้อประกัน
เอาไหมป้า
มา
โอ้ยไอ้เหี้ย
อ้าวด่าประกันก็ทำไมอ่ะ
นี่ไม่ใช่ชีวิตจริงของฉันเลยนะ
ก็ซื้อประกันน้องๆเข้าไปเลย
มึงไม่ต้องบังคับกูหรอก
ซื้อไปเลย
กูจะเดี๋ยวพี่โนดมาเดี๋ยวพี่โนดมา
ป้า ซื้อไปเลยประกันน่ะ
กูไม่ซื้อหรอก
ประกันฟันหน้าเนี่ย ไปติดต่อที่ฟันหน้า
ไอ้สัตว์
ว่าฟันล่างหักเนี่ยได้กี่บาทถามกูดิ
เดี๋ยวคนแถวนี้จะมาแอบยิง
ถามกูสิ ป้า
เดี๋ยว เดี๋ยว มีคนมาแอบนะเพื่อนพี่โนดเยอะ
วักมือทั้งวันป้าถามมันซื้อประกันหรือเปล่านะ
ฟันหน้าหักได้แสนนึงอะป้า
อ่าฟันห้าให้แต่หนึ่ง
อ่า เอาไหม
เอาไง
มึงไม่ต้องมาพูดเลยควายดอง
เอาด่าใคร
มึงนั่นแหละเป็นชีวิตจริงมันกูเลย
ด่าผมทำไมเอาเอาด่าทำไมอ่ะ
ที่มึงอะไรเยอะ
เอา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 ทำร้ายร่างกายเนี่ยทำร้ายร่างกายผมทำไมเนี่ยโอ๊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 ย
สัตว์ คนมาแล้วกวักมือเรียกเราเลยเพื่อนพี่โนดอ่ะ
ป้า ผมผมผมร้องเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ตายไปเลยตายไปเลย ชีวิตจริงอะคนแถวนี้ก็พูดกันเสียงเดียวเลยเพื่อนพี่โน
ป้า พอผมร้องป้าก็ต้องหยุดทำร้ายร่างกายผมผมเจ็บ
ก็ตายไปเลยสิ
อะไรถ้าผมตายแล้วแล้วใครจะเผาผมอ่ะ
ไอ้ควายอะ
ป้าท่านเผาไม่ได้
ไปหน้ามึงอะ
ป้าป้าหน้าป้าหายไปไหนอะ ป้า ป้า
ป้าจ๋าโดนใจ
ป้า
กินยา
รัตนา
วันนี้ วันนี้กินยายังป่ะ
ใครนะ
กินกินยากินยา
ตัวกูก็เรียบร้อยไม่ต้องมาตื่นกันอย่างนี้นะ พระพูดเลยไม่ใช่ชีวิตจริงนะ
พอแล้วพี่
มีท้ายไหม
พ่อหนูมาถ่ายคลิป
อ่ะพอผม